ครับกราบสวัสดีนะครับ ก็เดี๋ยวเอ่อวันนี้นะครับ ผมจะมา เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับมันย้อนแสงนะครับ มองไม่ชัดนะ โอเคครับครับอ่า ครับเนี่ย ครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการ นะครับวิธีการแต่งเอ่อ อ่าแต่งฟันเลื่อยยนต์นะครับ ว่าแต่งยังไงนะครับ ให้อ่าเราผ่าไม้ให้มันละเอียด นะครับ ให้มันสวยนะครับนะฮะ สำหรับเอ่อเลื่อยยนต์ขนาดเล็กนะครับเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เอ่ออธิบายนะครับ วิธีการแต่งฟัน โซ่ผ่าหรือว่าโซ่ซอยนะครับ ให้ผ่าไม้ เอ่อละเอียดนะครับนะอ่ะเดี๋ยว มาดูเลยนะครับ นี่เอ่อคือตัวนี้นะครับผม เอ่อได้แต่งเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าวันที่ผมแต่งผมลืมลืมถ่ายนะครับ ต้องขออภัยนะ เอ่อเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ เอ่อปรับแต่งนะครับ โซ่ผ่าไม้หรือว่าโซ่ซอยนะครับ เอ่อสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ไม่เป็นนะครับ ยังไม่รู้นะ ก็เดี๋ยว จะอธิบายแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ อ่ะนะครับ นี่ฮะ ตอนแรกนะครับ ตอนเราซื้อมาใช่ไหมฮะ เอ่อฟันของเลื่อยยนต์มันจะแหลมลักษณะนี้นะครับ สี่สิบห้า องศา นะครับ ทีนี้เราจะเอามาทำเป็นโซ่ซอยนะครับ อ่า เราต้องหักมุมนะเข้าประมาณประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ นะเนี่ยประมาณเก้าสิบ เก้าสิบ องศานะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยความเอียงตอนแรกมันจะอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยขีดให้ไหมขีดครับ แล้วก็ปรับมุมเข้าให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับเนี่ย นะครับ เอ่อการที่จะแต่ง เอ่อโซ่ผ่านะครับ ผมแนะนำตะไบเนี่ย เอ่อให้เป็นยี่ห้อดีๆ ให้มันคม เอาตะไบใหม่ๆนะครับ มันจะได้กินฟัน เอ่อได้เสมอนะครับนะ ถ้าเราเอาของเก่าๆมามันจะ เอ่อใช้งานไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยข้างซ้ายก็เหมือนกันข้างขวาก็เหมือนกันเนี่ยนะครับ เอ่อเราก็ไล่เช็คดูแต่ละเล่มนะฮะพอเราแต่งเสร็จว่าว่ามันเอียงได้หรือเปล่านะครับ อย่างตัวนี้นะต้องหักเข้าอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามันอยู่อยู่ลักษณะนี้ครับ เราเข้าประมาณนี้ นะครับ คือเก้าสิบองศานะครับ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่า มันตรงแบบนี้ไม่ใช่นะครับมีเอียงนิดนึงเนี่ยประมาณนี้ครับ ครับ นะครับ อันนี้ผมจะรับให้ดูสักเล่มนะฮะเพราะว่าได้อธิบายเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็คือไม่ได้ อ่ายุ่งยากนะแค่เราแค่เราเอียงมุมเข้าตะไบอย่างนี้ นะครับ นะฮะก็แค่นั้นนะเพราะว่าตอนแรกมันสี่สิบห้าองศา นะมันเอียงมันแหลมใช่ไหมตอนเราซื้อมาเราก็แค่ ถูให้ให้มันฟันตัวนี้ให้มันตรงนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ อันเดี๋ยวจะรับให้ดูสักสองสามแก้วนะครับสอง นะครับเนี่ย จะดูตัวที่ว่ามันรู้สึกแหลมๆนะครับเนี่ย ตัวนี้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ไม่แหลมนะครับ แต่แต่อย่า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 ทำให้มัน ตรงแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเวลาเราผ่าไม้มันจะ เอ่อจะกินไม้ช้าเกินไปนะฮะถ้ามัน เรียกว่าศูนย์องศานะครับต้องให้มันเก้าสิบองศาประมาณนี้นะครับ ครับเราต้องต้องนับด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่นับเนี่ยเวลาเราถูอย่างเงี้ย ฟันฟันของโซ่มันจะยาวไม่เท่ากันนะฮะมันจะ เวลาเราผ่าไม้มันจะกระตุกนะครับ ถ้าฟันตัวไหนที่มันได้แล้วนะเวลาเราถูนะครับเวลาเรารับเนี่ย เราไม่ต้องไปเน้นตะไบนะฮะถูแบบง่ายๆเพียงแต่ว่าเราบังคับ ไม่ให้ตะไบมันมันโยกแค่นั้นเองนะฮะ นะ นะครับ ถ้า ถ้าเราให้ฟันเนี่ยมันแหลมนะครับ อาจจะแหลมมากแหลมน้อยก็ตามนะฮะมันจะเวลาเราผ่าไม้เนี่ย เนื้อไม้มันจะไม่ละเอียดนะครับแล้วก็มันจะกินเนื้อไม้เยอะนะฮะ นะครับเนื้อไม้จะไม่สวยไม่ละเอียดนะครับ นะฮะเนี่ย นี่เห็นไหมมันจะมีขีดนะครับตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวนะ นะครับ ครับ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาแบบสั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ ครับก็ เนื้อหาประมาณนี้นะครับก็หวังว่า เอ่อจะเข้าใจนะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากนะครับ นะก็ง่ายๆนะครับนะในการแต่ง ฟันเลื่อยยนต์ฟันโซ่โซ่ผ่าโซ่ซอยนะครับก็ ง่ายๆนะครับนะครับครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกัน เอ่อ อี พี หน้านะครับสวัสดีสวัสดีครับ